สวัสดีค่ะ เจอกับกุ๊กไก่กับเรื่องกินอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ๊กไก่จะมาชิมส้มหลากหลายชนิดนะคะ ขาดอยู่ชนิดเดียวคือส้มสีเลือด แต่ได้ส้มที่คล้ายๆส้มสีเลือดมานะคะ มันน่าจะแดงไม่เท่านะคะ นี่จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้ามีส้มสีเลือดกุ๊กไก่จะซื้อแต่ส้มสีเลือดมากินนะคะ มาคั้นดีกว่า เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มนะคะกุ๊กไก่จะบอกว่า นี่ ไฮไลท์ค่ะไฮไลท์ มันใหญ่มากนะคะกุ๊กไก่ซื้อมากินทุกปีเลยนะคะส้มใหญ่อย่างนี้นะคะชอบมาก บางปีก็หวานบางปีก็ไม่หวานไม่รู้ว่าปีนี้จะหวานไหมนะคะกุ๊กไก่เคยทำคลิปกินส้มไปแล้วนะคะแต่ส้มอันนั้นเป็นส้มพันธุ์ธรรมดาซึ่งหาซื้อได้ทั่วๆไปแล้วหวานและเป็นส้มที่อร่อย คือคนนิยมกินกันมากนะคะแล้วก็จะมีเจ้าจิ๋วเห็นไหมคะเมื่อเปรียบเทียบกัน ว้าว <laughs> ลิบลับเลยนะ ส้มชนิดนี้นะคะ กับ ส้มชนิดนี้ เป็นตระกูลเดียวกันนะคะใช้ผิวของมันทำขนมทำอาหารนะคะ ของโปรดของกุ๊กไก่คลีเมนตีเนี่ยอันเล็กๆนะคะแล้วก็ จะมีคลีเมนตีเนทาเคล ซึ่งเป็นส้มพันธุ์ใหม่นะคะต่างจากเจ้าคลีเมนตีในชนิดนี้นะคะกุ๊กไก่ยังไม่เคยกินเลยนะคะเพิ่งเห็นปีนี้นะเดี๋ยวจะชิมไปพร้อมๆทุกคนนะคะแล้วก็จะมีส้มกลิ่นวานิลา นี่ส้มกลิ่นวานิลาล้างไว้4ลูกนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันนะส้มกลิ่นวานิลามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เจ้าส้มอันนี้นะคะเขาเขียนว่า โรโม ถ้าจะไม่ผิดถุงอยู่ตรงนั้น ใช่ค่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะเขียนชื่อเอาไว้ให้มันเขียนไว้ข้างถุงนะคะนี่ข้างในมันจะเป็นสีแดงเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ใช่ส้มสีเลือดที่ขาดตรงนี้นะคะคือส้มสีเลือด ยังไม่ออกมาเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นส้มชนิดสุดท้ายที่จะออกมานะคะตอนนี้เป็นฤดูหนาวส้มจะมีมากเลยนะคะในฤดูหนาวอ้าว ลืมเกือบลืมได้ยังไง นี่ส้มโอนะคะนี่คือส้มโออิตาเลียนนะคะส้มโอสีแดงเดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้กันด้วยกุ๊กไก่อยู่อิตาลีมานะคะ9 ปียังไม่ถึง9 ปี8 ปีกว่าปีนี้เข้าปีที่9ยังไม่เคยกินส้มโออิตาเลียนเลยนะคะวันนี้จะมาชิมพร้อมๆกัน น้ำลายเป็นฝอย ทาลิปสติกสีแดงสีนี้เพื่อมาทำคลิปกินส้มโดยเฉพาะเลยนะคะนี่ ไม่ใช่หรอกค่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่ต้องออกไปธุระข้างนอกนะคะมาชิมส้มก่อน อยากเป็นทนแล้วอ้อวันนี้ต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าโดนมีดบาดนะคะนี่มีแผลที่มือแผลค่อนข้างใหญ่เลือดสาดกระจาย เลยต้องใส่ถุงมือเนาะเพื่อสุขอนามัยเอาล่ะเริ่มพันไหนก่อนดี เอาธรรมดาก่อนดีไหมกุ๊กไก่ไม่แกะหมดนะคะจะชิม ลูกละ1ชนิดชนิดละ1ลูกอ่ะพูดผิดเริ่มจากเบสิกของเรานะคะ เหยียบไป มากุ๊กไก่เตรียมจานไว้แล้ว ไม่ต้องขยับไปหรอกมาอยู่ใกล้ๆแม่นี่ มาอยู่ใกล้ๆกัน เห็นไหมเห็นอยู่นะคะให้เขาเข้าจอด้วย อ่ะเริ่มนะคะกุ๊กไก่ล้างหมดทุกลูกแล้วนะคะ ชนิดนี้ก่อน เนี่ยแหละไอ้เจ้ามีดอันนี้นะคะที่มันเฉือนนิ้วกุ๊กไก่ด้วยความสับเพร่าอะเนาะ ขี้เกียจไงคะเนี่ยแหละจำไว้เป็นบทเรียน ปอกมะนาวนะคะขี้เกียจใช้เขียงก็หั่นเอาแบบนี้แล้วก็จับแบบนี้มีดก็อยู่ด้านในแล้วก็ชึบพอดีมันก็ไปโดนปลายนิ้วด้วยเนาะ กุ๊กไก่ไม่ค่อยโดนมีดบาดนะคะนานๆที แต่ว่าพออายุเยอะแล้วอะเลือดมันหยุดไหลช้าเนาะไม่อยากจะพูดคำนี้เลยแต่มันคือความจริงอะ คำว่าอายุเยอะอะ อ่ะมาแกะดูค่ะเดี๋ยวใช้นิ้วแกะแบบนี้ไว้น้ำไหลน้ำไหลอ้ายน้ำกระเด็น พุ่งปรูด อย่าสิกระเด็นไปไหนเนาะ นี่นะคะส้มชนิดนี้เคยทำคลิปไปแล้วเนาะเดี่ยวๆเลยนะคะที่บอกว่า รสชาติความหอมมันนะคะคล้ายๆส้มเช้งแต่มันมีสีส้มแล้วมันก็หวาน หวานมาก หวานมากมากนะคะ ส้มชนิดนี้คือกินทีไรไม่ค่อยผิดหวังนะคะ หวานมาก คนชอบส้มนะคะต้องชอบส้มชนิดนี้มากแน่ๆ หวานมาก เดี๋ยวจะกินเธอให้หมด ต่อไปนะคะคืออันนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะ รสชาติมันคล้ายๆมันก็ไม่ส้ม มันไม่เหมือนส้มสายน้ำผึ้งนะคะด้านในเนี่ยมันไม่มีกลิ่นเหมือนส้มสายน้ำผึ้งเลย มันจะออกไปทางส้มเขียวหวานบ้านเรามากกว่าด้วยซ้ำนะคะ เหมือนส้มเขียวหวานที่เขาเอาไปคั้นน้ำหรือส้มเขียวหวาน บางมดนะคะกลิ่นเหมือนกันเลยแบบนั้น นี่ของโปรดของโปรดกุ๊กไก่นะคะ เขาหวานอยู่แล้ว หวานมาก อันไหนต่อดี เอาส้มกลิ่นวานิลาแล้วกัน มันแปลกมากเนาะ นี่ก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะส้มกลิ่นวานิลา ส้มอะไรวะกลิ่นวานิลา เปลือกหรือรสชาติเดี๋ยวดมกันนะคะ กลิ่นมันก็แปลกๆไปจริงๆ กลิ่นไม่ส้มเท่าไหร่เดี๋ยวดูรสชาติดีกว่าพอเขาเขียนไว้ว่าหวานและไม่มีเมล็ดนะคะ ครั้งแรกอะ อะไรที่เป็นครั้งแรกกุ๊กไก่จะตื่นเต้นเสมอนะคะไม่ว่า กับทุกๆสิ่งเลยอะ ยิ่งเรื่องกินนะ ได้กินอะไรครั้งแรกนี่นะ <laughs> ฟังดูเหมือนคนตะกะยังไงก็ไม่รู้ไม่เขาไก่เป็นคนชอบกินนะ ชอบชิมชอบกินสรรหากินนะคะ พอแล้วพอแล้วฉันอยากชิมเธอใจจะขาดแล้ว มาชิมพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยชิม น้ำไม่กระเด็น เดี๋ยวถ้าไม่หวานนะ ตายแน่ อุตส่าห์เขียนไว้ข้างถุงว่าหวาน ไร้เมล็ด เมล็ดไม่มีแน่นอน กุ๊กไก่ไม่ไว้ใจนะคะส้มนี้ไม่รู้จักเอาครึ่งนึงก่อนละกัน ปกติเนาะถ้าใครดูกุ๊กไก่มาคลิปที่แบบชิมนู่นชิมนี่หลายคลิปจะต้องรู้ว่ากุ๊กไก่เนี่ยเป็นคนที่ถ้าไม่เคยกินอะไรจะต้องเลียก่อนทุกครั้ง เพราะกลัวมันจะเปรี้ยวนะคะถ้าเป็นผลไม้ ไม่เลียก็แล้วกันแต่น้ำลายมันไหลๆออกมา โอ๊ย ส้มอะไรกันนี่ คือไม่มีรสเปรี้ยวแม้แต่นิดเดียวนะคะส้มปกติเนี่ยอย่างที่กุ๊กไก่บอกว่าหวานเนี่ยมันคืออมเปรี้ยวนิดๆที่มันยังได้กลิ่นอายของผลไม้ที่แบบคือส้มนะคะเปรี้ยวนิดๆนี่ก็เหมือนกันที่ของโปรดกุ๊กไก่ ต่อไปนี้ไอ้เจ้าผลไม้ไอ้เจ้าส้มชนิดนี้นะคะมันจะเป็นของโปรดของกุ๊กไก่แล้ว บ้า อุ้ยขอโทษบ้าไปแล้ว บ้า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 ส้มอะไรนี่ หวานมาก ไม่เคยเจอส้มหวานขนาดนี้เลย ขนาดเมื่อก่อนนะคะอยู่เมืองไทยเนี่ยส้มบางมดที่เปลือกแบบสีน้ำตาล อมเขียวอะไรอย่างเงี้ยที่มันเปลือกน่าเกลียดน่าเกลียดนั้นมันหวานเจี๊ยบแล้วนะคะ ไม่เคยเจอส้มอะไรหวานเท่าส้มชนิดนี้มาก่อน อ๋อ แม่เจ้าแม่เจ้าเดี๋ยวกูไข่จะให้ดูถุงนะคะ เผื่อน้องๆที่อยู่ในอิตาลีแฟนคลับนะคะพี่ๆน้องๆใครอยากซื้อกินแล้วยังไม่เคยนะคะเดี๋ยวกูไก่ให้ดูถุงนะ นี่ค่ะ มาจากซิซิเลียนะคะทางใต้ของอิตาลีนะคะ หวานเวอร์ หวานแบบ ส้มอะไรไม่เคยเกิดมาไม่เคยกินส้มหวานขนาดนี้หวานมากอ่ะกุ๊กไก่จะไปซื้ออีก <laughs> ไม่ได้เวอร์ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ใครไม่เชื่อนะลองไปซื้อมากินโอ้ตายแล้วไม่เสียใจเลยที่ซื้อส้มอันนี้มา หวานสนิท ชอบ ชอบชอบชอบตายแล้วแล้วฉันไปชิมเจอแต่ของหวานๆก่อนนะถ้าเกิดมีชนิดไหนเปรี้ยวทำยังไงดีวะ ไม่นะไม่ เอา มาชิมคลีเมนตีเนตาเคลพันธุ์ใหม่นะคะซึ่ง มีชื่อเดียวกับคลีเมนตีเนี่ยอันนี้ธรรมดานะคะคลีเมนตีเนี่ยธรรมดาอันนี้คลีเมนตีเนตาเคล ดูซิจะอร่อยจะหวานไหม โอ๊ยตายประทับใจส้มวานิลามากเลยอ่ะมันหวานเวอร์หวานแบบ หวานแบบไม่มีความเปรี้ยวแม้แต่น้อยอ่ะแล้วกุ๊กไก่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินผลไม้เปรี้ยวนะคะอย่างส้มเนี่ยอมเปรี้ยวนิดๆเนี่ยอร่อยแต่ว่ายังไม่เคยเจอหวานขนาดนั้นอุ้ยซื้ออีกแน่นอนเลยอ่ะประทับใจมาก <laughs> ไม่เคยมองไม่เคยแลมาก่อนเลยมันเพิ่งมีหรือมีมานานแล้วก็ไม่รู้นะนี่ สารภาพนะคะกุ๊กไก่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินส้มสักเท่าไหร่ถ้าเจอเปรี้ยวนี่คือทิ้งนะคะไม่กินเลยทิ้งให้คุณสามีนะไม่ทิ้งใส่ถังขยะนะคะ หรือไม่ก็ลูกสาวเขาชอบกินน้ำปลาหวานแบบเนี้ย กุ๊กไก่ไม่กินนะ เฮ้ยมีส้มเล็กข้างในด้วยโอ้ย ไม่น่ารักงี้นี่ โอ้ยมันจะเละเอ้ยมันจะเละ <laughs> มันจะเละ มันจะเละมีส้มน้อยส้มน้อยกัน <laughs> ดูสิเหมือนขนมเค้กเลยอะ <laughs> น่ารักมากอ่ะปล่อยไว้ มากินก่อนรสชาติจะน่ารักครบได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่เคยกินนะคะนี่ครั้งแรกเหมือนกันนะ ล้างแล้วนะคะทุกลูกเนาะ บอกไปแล้วเนาะเกือบลืมเลย อ้าวชิมต่อนะคะนี่สีจัดจ้านมากเลย รสชาตินะคะส้มธรรมดาหวานกว่า คือ ไม่ใกล้เคียงคลีเมนตีใน อันเล็กธรรมดานี่เลย ก็ พอกินได้นะคะ ไม่หวานสักเท่าไหร่หวานไม่เท่าเจ้าพวกเนี้ย แต่ก็กินได้ค่ะ ถ้ากุ๊กไก่บอกกินได้ไม่เปรี้ยวมาก แต่ไม่ซื้ออีกแล้ว ง่ายๆต่อมานะคะ จะเป็นส้มชนิดนี้ซึ่งคล้ายๆส้มสีเลือดส้มสีเลือดนะคะ สีจะแดงเข้มเหมือนน้ำทับทิมกล่องแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามันออกมาเมื่อไหร่กุ๊กไก่จะซื้อมาเนาะ อันนี้เอาส้มอันนี้ไปวันนี้ชิมส้มอันนี้ไปก่อนซึ่ง มันมีความแดงอยู่บ้างแต่แดงไม่ทั้งหมดนะคะจะไม่เหมือนส้มสีเลือดส้มสีเลือดสีจะเข้มมาก นั้นยังไม่ออกเนาะ ปกตินะคะส้มสีเลือดเนี่ยกุ๊กไก่จะ ซื้อมาคั้นกินมากกว่าไม่ค่อยชอบรสชาติมันสักเท่าไหร่ ที่เรียกว่าส้มสีเลือดกุ๊กไก่แปลมาจากภาษาอิตาเลียนนะคะ แปลตรงตัวเลยเฮ้ยอันนี้มันก็แดงอ่ะ มันก็แดงอยู่แดงเกือบเท่าเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะลองหั่นให้ทุกคนดู มันแดงอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันเลย เนี่ยบอกตรงๆนะคะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มีแค่3ชนิดที่กินเป็นประจำที่เคยกินนะคะมีไอ้คลีเมนตีเนี่ยลูกเล็กไอ้ลูกเล็กแล้วก็ส้มพื้นเมืองธรรมดานะคะแล้วก็เจ้าส้มอันนี้ลูกใหญ่อันนี้นะคะซึ่งเป็นส้มพื้นเมืองเหมือนกันแต่พันธุ์ใหญ่กว่าเท่านั้นเอง ที่กุ๊กไก่เคยกินมีเท่านี้นะคะนอกนั้นยังไม่เคยเลย มาลองชิมกัน น้ำกระเด็น อุ้ยน้ำเป็นสีชมพู เละเลยอะ <laughs> นี่นะคะเนื้อกุ๊กไก่ฉีกมันจะเละตุ้มเป๊ะเลย มีสีแดงอุ้ยน้ำหยดใหญ่ <laughs> นี่นะคะ อุ้ยน้ำเป็นสีชมพูอ่ะไม่ใช่สีส้ม แดงอยู่นะคะนี่เดี๋ยวทำอย่างนี้ถึงจะเห็นชัดเนาะ มีเมล็ดค่ะมีเมล็ด ไม่เป็นอุปสรรคนี่อย่างนี้สวยกว่านะคะนี่เห็นไหม อ๋อมันก็แดงอยู่นะคะถึงจะแดงไม่มากเนาะแต่ก็เห็นได้ชัดเนาะสีแดงไม่มากนะคะ เว้ยเว้ยกระเด็นหล่นมาชิมค่ะ ไว้ใจได้ไหมเนาะเธอไว้ใจได้ไหมเนี่ยเธอเปรี้ยวไหม อย่า ชิมก่อนนะคะ กลิ่นแรงมากนะคะกลิ่นแบบ กลิ่นแบบส้มส้มมาเลย เปรี้ยวกว่า เปรี้ยวกว่าทุกชนิดที่ชิมมาถึงตอนนี้ค่ะน้ำลายไหลมาเลย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเอาไว้คั้น ให้คุณสามีกิน โอ้ย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจริงๆเดี๋ยวเอานี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลืมไปจะเอาไอ้ส้มวานิลามาแกล้มไม่ได้นะคะไปกินผลไม้หวานแล้วมากินผลไม้อื่นมันจะทำให้เปรี้ยวมากขึ้นเอาละเจอของเปรี้ยวแล้ว คราวนี้ ส้มโอส้มโอ ส้มโอนะคะเดี๋ยวส้มลูกใหญ่ไว้สุดท้ายเนาะหมดแล้วใช่ไหมชิมหมดแล้ว ไม่ใช่นะคะ <laughs> นึกว่าเลอะตรงนี้อ่ะส้มโอนะคะส้มโออิตาเลียนมากุ๊กไก่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะเหมือนกันนะคะ กุ๊กไก่เป็นคนไม่ค่อยโปรดส้มโออยู่แล้วส้มโอไทยขนาดหวานๆก็ไม่ใช่ผลไม้ที่จะซื้อกินบ่อยเลยนะคะ เปลือกหนาแฮะ เปลือกหนา มันเขียนว่าส้มโอสีแดงทำไมกลิ่นทำแม่งทำแม่ง กลิ่นรุนแรงกลิ่นเหม็นๆมากเลย กลิ่นไม่หอมเหมือนเปลือกส้มเลยอะค่ะ กลิ่นเหมือนอะไรเนี่ย โอ้ย น้ำก็กระเด็นมากเลยที่เปลือกมันมีน้ำเยอะมากเขาเรียกน้ำมันนะคะกระเด็นเป็นฝอยๆเลยอะ บุย เอาอย่างนี้ดีกว่ามันปอกยากมากเลยดูแล้วกุ๊กไก่จะใช้วิธีนี้ นี่ค่ะ <laughs> ง่ายแล้วเดี๋ยวก็เอามาฝานที่หลัง ส้มโออิตาเลียนนะคะมันเป็นสีแดง หุย เดี๋ยวแดงเท่านี้ไหมอันไหนแดงกว่ากัน มันเป็นแดงๆเอาชมพูนะคะ เห็นชัดไหมนี่ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวจะ ชิมนะคะ จะชิม กลิ่นมันก็คล้ายๆส้มโอบ้านเราอยู่นะ มันจะขมไหมเนาะเปลือกขาวๆมันเนี่ย ไม่ไว้ใจนะคะหั่นออกดีกว่า เพราะส้มโอปกติอะเปลือกมันจะต้องขมเนาะ เปลือกขาวๆอะ เฮ้ยน้ำไหลมาเลยอะเป็นคนอื่นปอกไม่กินนะนี่ <laughs> น้ำไหลอย่างนี้ นี่ปอกเองกินเองได้ กลิ่นมันก็ เหมือนไม่เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวมาก ทั้งเปรี้ยวทั้งขมโอ๊ยตายแล้ว มึนงงเลย โอ๊ย ซาลิ้นด้วยไม่ไหวแล้ว ส้มโอ ไม่ได้เซี่ยวของส้มโอเขาเรียกอะไรอ่ะส้มโอบ้านเราที่แบบกินไม่ได้เปรี้ยวๆเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ กินไม่ได้จริงๆมันเปรี้ยวมันขมมันซ่าลิ้น โอ้ยครั้งแรกและครั้งสุดท้ายและครั้งเดียวไม่เคยกินเลยและจะไม่กินอีกแล้ว <laughs> ไม่ชอบเลยนะคะไม่ชอบมาก ไปไกลๆไม่ชอบมากๆด้วย <laughs> มันไม่อร่อยอ่ะ ไม่อยากจะผ่าส้มวันนี้เลยมันสวยงามจะเอาไปนั่งดูเล่นๆก็ กินซะเถอะ ตายละ หวังว่าคงจะไม่เป็นแบบ ส้มโอนั่นนะคิดว่าไม่นะคะนี่ ใจร้ายอ่ะส้มโอนั้น ใจร้ายมาก โอ้ยเปลือกหนามากเลยนะคะนี่ ว้าวนี่คือวิตามินซีนะคะวิตามินซี เห็นไหม ไม่ขมนะคะไม่ขม ไม่ ส้มพื้นเมืองนะคะอย่างเจ้าตัวเนี้ย เปลือกขาวๆของเขาจะไม่ขมนะคะอันนี้ก็เหมือนกันไม่ขมเลย อันนี้ก็มา เปลือกหนามาก เดี๋ยวลองอย่างนี้นะคะลองไหม ปอกเปลือกก่อนแล้วกัน หู ไป กระจาย เห็นเปลือกเขาไหมคะเนี่ยแหละค่ะที่เขาเอาไปทำ อะไรหน้าเดี๋ยว ที่เอาไปเชื่อมแล้วใส่ในขนมอะค่ะ <laughs> ปอกง่ายมาก ไม่สำคัญนะปอกง่ายหรือยากขอให้เธอรสชาติดีนะ งั้นโดนแน่งั้นเธอโดนแน่เฮ้ยทำไมส้มพวกนี้มันมีส้มเล็กๆข้างใน อันนี้ก็มี นี่นะคะนี่ มีส้มเล็กๆข้างในอีกแล้วทุกคนเห็นไหมคะข้างล่าง อ่ะมากินอันนี้ของเรามาชิมมาชิม จะโหดร้ายเหมือนเจ้าส้มโอไหม ว้ายเข็ดเลยนี่ ไม่ค่ะไม่โหดร้าย พอกินได้ หวานไม่เท่าไอ้พันธุ์เล็กๆนั่น หรือมันเพิ่งออกก็ไม่รู้เนาะเพิ่งออกมานะคะส้มลูกใหญ่นี้ ตอนแรกส้มที่ออกมาก่อนอันอื่นเลยคือส้มคลาสสิกนะคะเนี่ย รสชาติโอเคนะคะไม่เปรี้ยวไม่หวานมากมายแต่ก็ไม่เปรี้ยวนะคะ อร่อยค่ะส้มลูกใหญ่นี้ แต่ความหอมนะคะสู้ส้มอันนี้ไม่ได้ที่กุ๊กไก่ทำคลิปไปแล้วที่บอกว่าเหมือนคล้ายๆส้มเช้งนะคะรสชาติกับกลิ่นหอมของเขา อร่อยกว่านะอันนี้ เอาล่ะ ชิมหมดทุกชนิดแล้ว ต่อไป บ้านกุ๊กไก่ก็จะมีเจ้าส้มชนิดนี้ติดบ้าน ตลอดนะคะเมื่อถึงฤดูส้ม ฉันรักเธอมากส้มกลิ่นวานิลา <laughs> โอ้ยเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินและเพิ่งเคยกินและก็ติดใจมากเพราะมันหวานแบบ ตายแล้วหวานไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบเปรียบเปรย หอมไหมมันก็กลิ่นส้มธรรมดานะคะแต่ว่ารสชาติมันหวานมากเท่านั้นเอง โอ้ ตายแล้ว ฟินแบบไม่มีอะไรมา ไม้นี่แล้วเนี่ยแบบหวานมาก ดีใจมากที่แบบไม่ผิดหวังเลย ดีงาม เฮ้ย มีซากส้มโออยู่ไปไกลๆร้ายกาจเหลือเกินเอาละค่ะโอ้โหกุ๊กไก่เห็นแล้วบานเต็มโต๊ะไปหมดเลย น้ำเนิ้มกระจาย เอาละค่ะลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ